ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม EOS RED นะครับผมเรียกกันได้ว่าช่วงนี้กำลังติดเกมนี้แบบรัวๆเลยนะฮะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการฟาร์มเลเวลนะครับผมถึงเลเวล 40 แล้วนะครับผมเรียกกันได้ว่าพร้อมที่จะเข้าไปตีบอสแล้ว วันนี้หลักๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีบอสราชินีแมงมุมตีร่ากันซึ่งบอสตัวนี้นะครับผมจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเรามีเลเวล 40 ขึ้นไปนะฮะบอสตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าไปตีคนเดียวก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องมีตี้นะครับผมสำหรับสายโซโล่นะฮะเห็นปะดูบอสตัวนี้โอ้โหต้องหาตี้ตั้ง5คนนะครับผมสมาชิก 10 ดูเด็ตัวนี้เริ่มต้นที่ 1 คนนะครับผมสมาชิก 2 ส่วนเจ้าบอสแมงมุมนะครับผมเราสามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เลยครับผมแบบคนเดียวนะฮะและนี่ก็คือพวกของรางวัลต่างๆ ที่เราจะได้มานะครับผมหลังจากที่เราตีบอสนะนี่สามารถที่จะอ่านรายละเอียดได้เลยครับผมเห็นปะโอ้เหรียญชื่อเสียงครับผมเหรียญทองเห็นไหมแล้วที่สำคัญนะครับผมสำหรับคนที่เริ่มเล่นแรกๆนะครับผมในสูตรนี้จะเป็นการเก็บเลเวลที่ดีมากๆเลย แล้วก็พอเวลาเลเวลเราสูงขึ้นนะครับผมมันก็จะมีบอสตัวใหม่ๆปลดล็อกออกมาอีกเยอะเลยนะฮะแล้วก็ก่อนที่เราจะไปตีบอสกันนะผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นสำหรับเกมนี้นะฮะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นเล่นเกมนี้นะครับผมจะได้ช่วยให้เล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นก็เติมเงินกับทาง CodaShop ง่ายนิดเดียวเพียงแค่คุณเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง CodaShop คุณจะเห็นว่าทาง CodaShop เขามีเกมมากมายให้เลือกเติม เลือกเกมที่คุณต้องการจะเติม EOS RED กรอก User ID ของคุณภายในเกมลงไป ถ้าหากว่าคุณไม่รู้ว่า ID ของคุณคืออะไร ให้กดไปที่เครื่องหมายตกใจสีส้ม แล้วให้ทำตามคำแนะนำ ต่อจากนั้นให้คุณเข้าไปที่ตัวเกม EOS RED แล้วคลิกไปที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมด้านบน เข้าไปที่การตั้งค่า และเข้าไปที่ข้อมูล นี่ไงล่ะ ID ของคุณให้ทำการ Copy ID ทั้งหมดของคุณ ตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้อง และทำการกรอก User ID ของคุณลงไป และเลือกเซิร์ฟเวอร์ และเลือกราคาเพชรที่คุณต้องการจะเติม และเลือกช่องทางการชำระเงิน คุณจะเห็นว่าทาง CodaShop มีช่องทางการชำระเงินมากมายให้เลือกชำระ และไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิต เลือก True Money และกรอกอีเมลของคุณลงไป แล้วกดซื้อตอนนี้ ซื้อเลย และกดยืนยันการชำระเงิน กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่ผูกกับบัญชี wallet ของคุณ แล้วกดดำเนินการต่อรอสักครู่ทางเว็บไซต์ก็จะส่งรหัส OTP ไปที่โทรศัพท์มือถือของคุณ เช็คโทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วกรอกรหัส OTP ให้ถูกต้อง กรอกรหัส OTP แล้วกดยืนยัน ขอบคุณ เพียงแค่นี้คุณก็สามารถที่จะเติมเงินเกมกับทาง CodaShop ได้แล้ว เติมเงินเกมกับทาง CodaShop แสนถูกปลอดภัยและมีช่องทางมากมายให้เลือกชำระไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิต CodaShop เติมง่ายปลอดภัย และมีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือก ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเวลาเราเข้ามาในเกมครั้งแรกนะฮะทางตัวเกมนะครับผมเขาก็จะให้เงินเริ่มต้นมาจำนวนหนึ่งนะแต่ว่านี่ไม่ใช่นะฮะนี่เงินผมนะครับผม1 ล้าน <laughs> โอเคมาก่อนอื่นนะฮะเราได้เงินมาแล้วใช่ไหมให้เราไปที่ร้านค้าขายของกันเลยครับผมเพื่อที่จะซื้อพวกเสื้อเกราะต่างๆนะครับผมเป็นเสื้อเกราะขั้นพื้นฐานนะครับผมเนี่ยซื้อไปให้หมดเลยครับผมพวกดาบพวกชุดเกราะพวกกางเกงหมวกเนี่ยแหละฮะเอาเงินทั้งหมดครับผมทุ่มไปกับสิ่งนี้เลยครับผมซื้อไปเลยยังไงนะครับผมเริ่มต้นเกมนะครับผมก็ต้องทำตัวของเราให้หนาไว้ก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะออกไปผจญภัยนะอันนี้คืออิงจากประสบการณ์ของผมนะครับผม <laughs> โอเคแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องซื้อต่อไปครับผมนั่นก็คือพวกน้ำยาต่างๆนะครับผมนี่จากเด็กคนนี้นี่สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับผมเป็นรูปถุงเงินกดซื้อเลย สิ่งแรกก็คือนี่ฮะน้ำยาฟื้นฟูอันนี้เป็นแบบขวดเล็กนะครับผม ขวดเล็กก็ราคาถูกหน่อยครับผม51 บาทนะก็ซื้อไปตามกำลังนะครับผมที่เรามีนะฮะมีเงินเท่าไหร่ก็ กะดูแล้วกันส่วนผมก็ตอนนี้ผมก็ขาดพอดีครับผมขวดใหญ่ผมต้องการขวดใหญ่เพิ่มนะโอเคนี่ซื้อมาสัก200แล้วกันครับผมขวดใหญ่นะใช้เงินเยอะพอสมควรนะสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับผมก็ซื้อขวดเล็กไปก่อนละกันแล้วก็น้ำยามานานะครับผมสำหรับคนที่เริ่มเล่นสายเวทนะครับผมแต่ว่าพวกสายดาบนี่ในช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะอันนี้ผมต้องซื้อว่ะ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ แรกๆก็ไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้นะครับผมอันนี้จะช่วยเพิ่มเสริมพลังแรงโจมตีนะครับผมมา 20% เลยนะความเร็วการเคลื่อนที่ 20% เห็นปะโอ้เนี่ยเราสามารถที่จะอ่านละเอียดได้จากตรงนี้เลยนะผู้เล่นใหม่อาจจะยังไม่ต้องใช้ตรงนี้นะครับผมแต่ว่าผมต้องใช้แล้วเพราะว่าหลังๆนี่รู้สึกว่าเฮ้ยจะมีไอ้พวกขาโจมาแอบตีเรานะครับผมตอนที่เราฟาร์มของนะครับผมอันนี้จะช่วยเราได้มากเลยครับผมจะทำให้เราตีได้หนักขึ้นนะแต่ว่าราคามันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงนะครับผมโอเคงั้นผมจัดไป20แล้วกัน <laughs> เฮ้ยทำใจซื้อไม่ได้ส่วนม้วนคัมภีร์อัญเชิญสัตว์เลี้ยงนี่ครับผมผู้เล่นใหม่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับผมในช่วงแรกรอให้ปลดล็อกสัตว์เลี้ยงออกมาก่อนนะต่อไปก็เป็นในส่วนของน้ำยาวิญญาณเคลื่อนที่เร็วนะครับผมก็สรรพคุณก็คือการเคลื่อนที่เร็วนั่นเองครับผมตามชื่อเลยฮะไม่มีอะไรมากมีผลประมาณ30 minute นะฮะขวดน้ำยานี่ครับผมแนะนำให้ซื้อเลยนะครับผมมันจะทำให้เราโจมตีศัตรูได้เร็วมากขึ้นนะ แต่ยังไงก็ต้องดูเงินไว้ด้วยนะครับผมดูเงินในกระเป๋าไว้ก่อนนะครับผมว่ามีเท่าไหร่ลองกะเอาละกันในส่วนนี้สำคัญโคตรๆมันคือม้วนคัมภีร์กลับบ้านครับผมสำคัญตรงไหนเหรอมันสำคัญมากๆครับผมเวลาเราเจอศัตรูนะฮะหรือว่าเราใกล้ตายบางทีเกมนี้มันมีความโหดร้ายที่แฝงอยู่เว้ย มันจะมีพวกที่แอบลักลอบโจมตีเราอะครับผมเราสามารถที่จะฆ่าใครก็ได้ครับผมในเกมนี้บอกไว้เลยฮะหรือใครก็สามารถที่จะฆ่าเราก็ได้นะฮะอย่างเช่น ผมเปิดฟาร์ม auto ไว้เนี่ยแล้วผมก็นอนหลับเนี่ยตื่นขึ้นมาปุ๊บตัวแตกครับผมแล้วก็ของ drop ครับ เนี่ยกางเกงผมหายไปตัวหนึ่ง <laughs> กางเกง drop มาคิดดูโคตรเสียดายเลยฮะเพราะมันมีคนลอบโจมตีแล้วเว้ยใช่แล้วครับผมเกมนี้มันออกแบบมาเพื่อการฆ่ากันโดยเฉพาะแล้วครับผมไอ้เจ้าม้วนคัมภีร์กลับบ้านเนี่ยครับผมมันจะช่วยเราเว้ยถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราโดนโจมตีหรือว่าเราสู้ใครไม่ได้นะครับผมให้เรา warp กลับบ้านทันทีและนี่ก็คือเขาเรียกว่าค่าคุณธรรมต่างๆอันนี้ในกรณีที่เราโดนฆ่าตายนะครับผมถ้าหากว่าเราไม่เคยฆ่าใครแล้วก็อัตราการ drop ของนะครับผมก็จะน้อยนิดนึงค่า XP ที่จะลดก็น้อยนะฮะเห็นปะอันนี้ลำดับที่2นะครับผม ของ drop 1อันค่า XP 4.5 อันนี้แบบเป็นกลางของ drop 2อันส่วนไอ้พวกคนชั่วช้านะครับผมเห็นไหมอัตราการ drop ของนะครับผมก็จะสูงสุดถึง5อันเลยนะครับผมแล้วก็ค่า XP ก็ลดถึง 6.0% เลยนะและที่สำคัญนะครับผมถ้าหากว่าเราโดนฆ่าใช่ไหมเราสามารถที่จะตั้งค่าหัวคนที่ฆ่าเราได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเป็นไงล่ะเป็นการแก้แค้นตอนแรกผมก็สงสัยในแคมเปญของเกมนะครับผมเป็นเกมที่อันตรายที่สุดตอนนี้ผมรู้ซึ้งแก่ใจละ <laughs> ต่อไปผมก็จะแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการวางช่องไอเทมพวกนี้นะครับผมนี่เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเห็นไหมมันจะเปิดออกมาแบบเยอะแยะไปหมดเลยเราสามารถที่จะจัดไอเทมได้แบบเยอะมากๆเลยนะผมสำหรับเกมนี้ นี่ตรงนี้ก็เลื่อนได้นะครับผมเห็นปะเลื่อนได้เลื่อนไปเลื่อนมานี่ ทีนี้เราก็จะเอาพวก skill นะครับผมใส่เข้าไป ปุ๊บมาเดี๋ยวเราจะลองจัดดูนะครับผม เอานี่ออกก่อนปุ๊บเราสามารถที่จะกดคลิกนะครับผมแล้วก็ ปัดออกไปปัดออกไปปัดออกไปแบบนี้ได้นะฮะปัดไปปัดไปนี่เห็นปะสังเกตมันจะมี1ถึง4นะครับผมแล้วก็5ถึง8แล้วก็9 10 11 12ตรงนี้นะฮะเราสามารถที่จะจัดได้เลยนะครับผมก็หลักๆผมก็จะเอาพวก skill นะครับผมในการต่อสู้เอาไว้ด้านหน้านะฮะมาว่าแล้วก็จะจัดให้ดูเลยเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ skill มันอยู่ตรงไหนวะอ๋อเข้าไปที่ skill นะครับผม อันนี้จะเป็นพวก skill ที่เราซื้อมานะครับผมมันจะมีขายตามร้านค้าส่วนนี้จะเป็น skill ที่เรา craft เอานะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผม skill ต่างๆนะครับผมมันไม่ได้ขึ้นตามเลเวลนะครับผมคือเราต้อง craft เองนะฮะหรือไม่ก็ drop ตาม dungeon นะ โอเคครับผมนี่กดติดตั้งไว้ที่เลข1แล้วกันส่วนเลข2ผมก็จะเอาติดตั้ง skill อะไรดีวะเดี๋ยวกันนะเอาที่เราใช้ประจำนะครับผมน่าจะเป็นการฟื้นคืนนะครับผมนี่เราสามารถที่จะดูได้นะครับผมว่าสรรพคุณของ skill คืออะไร เนี่ยปะฟื้นฟูพลัง HP แล้วก็ MP นะครับผมว่าแล้วก็ใส่เลข2ไปเกาะเหล็กกล้าก็ตามชื่อเลยครับผมเป็น skill ป้องกัน ใส่ไปให้ครบเลยนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วและนี่ก็คือช่องแรกของเรานะครับผมก็จะเป็นช่อง1-4นะครับผมต่อไป5-8นะครับผม5-8ผมก็จะใส่พวกน้ำยาแล้วกันนะเอาเป็นน้ำยาขวดเล็กก่อนละกันแล้วก็ขวดใหญ่นี่แหละครับผมตรงนี้ก็จัดได้แบบตามใจชอบเลยนะครับผมใครชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะฮะก็ช่องต่อไปนะครับผมหมายเลข7จัดเป็นน้ำยาเติมมานาแล้วกันตรงนี้ในส่วนนี้ก็จัดตามใจชอบเลยครับผมแต่ว่าผมแนะนำนะครับผมไอ้ตำรา warp กลับบ้านนี่ครับผมเอาไว้ด้านหน้าดีกว่าจะได้กดง่ายๆนะฮะเพราะว่าถ้าหากว่ามีอะไรฉุกเฉินแล้วก็เราจะได้ warp กลับบ้านได้ของจะได้ไม่ drop นะครับผมอย่าลืมนะฮะเกมนี้มันอันตรายส่วนตัวผมนะครับผมเอาเข้าจริงนะผมไม่เคย warp หนีใครเลย <coughs> เพราะว่าตอนที่ผมตัวแตกนะผมกดฟาร์ม auto อยู่ไง <laughs> ไม่ทันได้หนีนะผมตื่นขึ้นมาไม่ตัวแตกแล้วแล้วผมก็ไม่เคยฆ่าใครเหมือนกันครับผมเห็นไหมโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมค้ำจุนโลกจริงๆครับผมเนื่องจากว่าพอเรามีศัตรูที่จะมาฆ่าเราเนี่ยพอเราต่อสู้ใช่ไหมปุ๊บพอมันสู้เราไม่ได้ปุ๊บมันก็ warp หนีครับผมผมก็เลยเป็นคนที่เป็นคนมือสะอาดนะครับผมไม่เคยฆ่าใคร <laughs> แต่จริงๆนะครับผมเล่นเกมนี้มันจะมีพวกนี้เยอะมากเลยเวลาเราฟาร์มของอ่ะปุ๊บมันจะมีไอ้พวกนี้คอยมาสุ่มตีเราอ่ะดูซิว่าเราเปิด auto อยู่หรือเปล่าไงถ้าเราเปิด auto ปุ๊บเราแตกแล้วพอเวลาเรารู้ตัวนะครับผมแล้วเราหันไปสู้มันเนี่ยพอมันสู้ไม่ได้ปุ๊บแม่งก็หนีเว้ยอะไรประมาณนี้โคตรจะน่ารำคาญนะครับผมเหมือนพวกเห็บหมานะครับผมที่คอยก่อกวนเราอะครับผมเนี่ยครับผมจัดของไปเลยครับผมจัดตามที่ชอบและนี่ก็คือสิ่งที่ผมจัดมาได้ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะโอเค นี่มีพวกอาหารด้วยนะครับผมแล้วก็น้ำยาความเร็วต่างๆนะฮะแล้วก็ตรงนี้ปัดมา อันนี้ โอเคข้างบนเป็นแถว2อันนี้ก็ standby ไว้นะครับผมเผื่อว่าจะมี skill อะไรมาใส่นะฮะประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับผมอยากจะแนะนำเอาไว้เลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลังนะครับผม พวกการตีบวกพวกนี้ครับผมพยายามตีบวก6นะครับผมอย่าเพิ่งไปตีบวก7นะเนื่องจากว่าเกมนี้นะครับผมถ้าหากว่าเราตีบวก7บวก8ขึ้นไปนะครับผมมีสิทธิ์ของแตกนะครับผมก็คือของหายนะฮะถ้าหากว่ามีตำราตีบวกนะครับผมก็พยายามตีบวกครับผมประมาณ6เอาไว้ก่อนแล้วกันจะสาธิตให้ดูก่อนนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นธนูอันนี้นะฮะ เราจะตีบวกก็กดไปที่ตำราตีบวกที่เป็นรูปดาบอย่างนี้นะฮะแล้วก็กดไปเลย6นะครับผมตรงนี้หรือ5ก็ได้ยังไงก็ได้ครับผมแล้วแต่ว่าในช่วงแรกอย่าเพิ่งไปตีบวก7ละกันครับผมอันตรายมากๆมีสิทธิ์เปอร์เซ็นต์สูงที่ของจะแตกและหายนะฮะเดี๋ยวผมจะลองตีบวกเครื่องประดับของผมนะครับผมให้ดูสักอันนึงแล้วกันอันนี้เป็นเครื่องประดับบวก5ของผมนะฮะเดี๋ยวก่อนนะ มันไปไหนวะ เอ้ยทำไมมันตีบวกไม่ได้ล่ะเดี๋ยวก่อนอ๋อลืมกดตรงนี้ <laughs> ผมล็อกเอาไว้ <laughs> เอ้ยโอเคครับผมแล้วก็กดไปที่ตีบวกนะฮะถ้าหากว่าเป็นไอเทมประเภทเครื่องประดับนะครับผมให้ไปที่ตำราตีบวกที่เป็นรูปแหวนแบบนี้นะฮะกดคลิกไปเลยครับผมแบบนี้ปั๊บนี่แล้วก็ตอนนี้บวก6นะครับผม โอเคครับผมใช้เงินประมาณ600บาทตีบวกเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นไอเทมประเภทพวกเสื้อเกราะนะครับผมให้ใช้ตำราที่เป็นรูปเสื้อเกราะนะโอเคและนี่ก็คือเห็นปะบวก6ละนี่โอ้โหยังมีของขาดอีกเยอะเลยว่ะเฮ้ยก่อนอื่นผมต้องไปหากางเกงใส่ก่อนนะเนี่ย <laughs> ไม่มีกางเกงใส่บ้าเฮ้ย หลังจากที่เราเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเกมนี้ก็หลักๆก็จะมีภารกิจให้เราทำอยู่ประมาณ3แบบนะครับผมก็คือภารกิจหลักนะฮะแล้วก็ภารกิจรองแล้วก็มีภารกิจสีเขียวเป็นภารกิจกิจกรรมนะฮะเนี่ยทำพวกนี้เวลามันขึ้นมาก็ผมก็ทำให้หมดเลยเนี่ยพวกนี้ครับผมจะเป็นตัวทำเงินให้กับเราคือผมแทบไม่ต้องเติมเงินเลยนะครับผมเนี่ยทำภารกิจพวกนี้เงินเป็นล้านฮะอันนี้ก็อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนด้วยนะครับผมว่าจะขยันฟาร์มสักแค่ไหนนะมีภารกิจอะไรที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผมให้กดรับภารกิจแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเลยนะฮะรับรองครับผมเลเวลขึ้นเร็วมากๆเลยแล้วก็จะได้เงินทองเยอะมากๆฮะเห็นไหมโอ้โหเงินเป็นล้านนี่แบบผมแทบไม่ต้องเติมเลยนะนี่ไม่ได้ขี้โม้เลยเนี่ยจริงๆนะเนี่ยแล้วก็เล่นไปสักพักนะครับผมอย่าลืมไปเช็คที่ dungeon ด้วยนะครับผมเล่นไปสักพักนี่ตรงนี้ dungeon มันจะเปิดเว้ยมันจะเปิดให้เล่นแค่วันละ1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมนี่แนะนำดันนี้เลยเขาวงกตฝึกซ้อมนะครับผมนี่มันจะให้ EXP เยอะมากๆเลยเห็นปะแต่ว่าต้องเสียค่าเข้าดันด้วยนะครับผม 1,000 บาทนะนี่ถ้าอยากรู้ว่าดันไหนเราสามารถที่จะฟาร์มอะไรได้บ้างครับผมให้กดไปที่รูปแว่นตาตรงนี้นะเห็นปะนี่คือสิ่งของที่จะ drop ภายในดันนะครับผมอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ก็จะเป็นตำราที่ใช้สำหรับในการ craft ตำรา skill นะครับผมแล้วก็จะได้ค่า EXP ค่อนข้างที่จะเยอะนะแต่อย่าลืมครับผมเป็นเขต PVP นะครับผมสามารถที่จะโดนฆ่าได้นะครับผม <laughs> ระวังให้ดีครับผมตำราพวกนี้เก็บให้เยอะๆเลยครับผมสำคัญมากๆเอาไป craft ตำรา skill ได้นะครับผม ดูดันนี้สิดันนี้รู้สึกว่าจะเน้นเรื่องเงินทองเยอะนะครับผมแล้วก็จะได้พวกม้วนตำราตีบวกอาวุธนะครับผมแล้วก็ม้วนตำราตีบวกเสื้อเกราะนะฮะเห็นไหม เนี่ยเราเข้ามาดูได้เลยครับผมถ้าหากเราอยากได้อะไรก็เข้ามาดูนะฮะเดี๋ยวมันจะเปิดเว้ยเห็นไหมดันนี้ก็เปิด เนี่ยมีเยอะแยะเลยครับผมเลือกเลยแล้วก็จะมีบางดันนะครับผมที่จะต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกนะครับผมถ้าขยันลงดันหน่อยนะครับผมรับรองครับผมเลเวล50ภายใน1วันเกมเนี้ย แล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าคิดจะเติมเงินเกมแล้วก็ให้นึกถึงทาง CodaShop นะครับผมเพราะว่าสะดวกปลอดภัยแสนถูกและมีช่องทางมากมายให้เลือกชำระนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตนะฮะไปเดี๋ยวเราไปตีบอสกันดีกว่าโอเค ของที่เราเตรียมพร้อม เฮ้ยผมว่าเราอาจจะต้องไปซื้อเลือดเพิ่มป่ะวะเดี๋ยวกันนะขอดูก่อน เอ้ยเลือดก็โอเคครับผมโอเคเลือดโอเค ขวดน้ำยาต่างๆโอเคนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าไปตีบอสกัน กดยอมรับเลยปุ๊บลุยครับผม มาเจ้าบอสแมงมุมราชินีจิรา มาครับผมเฮ้ยมันไม่ได้มีบอสคนเดียวนี่หว่า <laughs> มันมีลูกน้องด้วยครับผม ไม่ใช่ว่าโดนลูกน้องตบตายก่อนล่ะบอสไม่ทันฆ่าเฮ้ยเหนียวเหมือนกันนะทำเล่นไป มาเด้ ก็มาดิครับ มาดิ มาเฮ้ยไม่เท่าไหร่ครับผมไม่เท่าไหร่ นะฮะฟันไปปุ๊บกดใช้น้ำยาไปด้วยนะนี่แล้วกดให้เป็นอัตโนมัติไว้นะครับผมเวลามันเติมจะได้เติมแบบอัตโนมัติ ปุ๊บ โอเค เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่เฮ้ยแต่ว่า เราจะโมตีลูกน้องแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย เราจะตายก่อนนะ เหมือนกับว่ามันจะมีเวลากำหนดด้วยใช่ไหมเนี่ย ชิบหายละ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเคเก็บฝูงนี้ก่อนเก็บฝูงนี้ก่อน โอเคมันมีเวลากำหนดด้วยครับผมไปดีกว่าไปดีกว่าเดี๋ยวเวลาหมดไม่ทันตีบอส เนี่ย วิ่งไปหาบอสก่อนเอาอย่างนี้ก็เหมือนลากดิครับผม อย่างนี้ก็เหมือนลากดิครับผม เอาถ้าลากแบบนี้ก็โดนลุมตายดิฮะซวยแล้ว ไอ้บอสจ๋าอยู่ไหนบอสจ๋าเฮ้ยอันตรายว่ะเค ไม่เอ้ยนี่ไงบอสใช่ไหมเอ้ยนี่ไงบอสตัวใหญ่สุดครับผม เฮ้ยเล่นบอสก่อนเลยฮะโอ้ชิบหายมาหลายตัวเฮ้ยถ้าไม่เหนียวนี่ทำไม่ได้นะเว้ยแบบเนี้ยเฮ้ย มาเด้ อีลุงตุงนางครับผมไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับผมนี่ อัดท่าไม่ตายไป ปั๊บ โอเคครับผม นี่เติมมานาด้วยเติมมานาด้วย อัดท่าไม่ตายเติมมานาเข้าไป โอเคอัดท่าไม่ตายตูมเป็นไงล่ะ บอสก็บอสเถอะเจอแบบนี้ โอ้โหเอาดิครับ มาเด้มีน้ำยาเลยเติมให้หมดมีน้ำยาเลยเติมให้หมดเฮ้ยติดพิษว่ะเฮ้ยเหมือนจะติดพิษเมื่อกี้ใช่ไหม เฮ้ยเรามีขวดพิษอยู่ดีกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอามาเรียงก่อนเอามาเรียงก่อนปั๊บ ปุ๊บ โอเค ก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ขวดแก้พิษเราก็มี เอาเด้ จิบหายแล้วใครจะตายก่อนกันเฮ้ยแต่ว่ามันตีเราไม่เข้านะเว้ยเรียบร้อยครับผมบอสหงายเก่งฮะ และนี่คือสิ่งที่เราได้มาครับผมจากการตีบอสสุดยอดไปเลยเฮ้ยได้ค่า EP โคตรเยอะครับผมพุ่งกระฉูดเลยอะเฮ้ยตีอีกรอบได้ไหมเฮ้ยเหมือนว่าจะตีได้ว่ะ เฮ้ยถ้าตีได้อีกรอบนึงนี่แบบมันเยี่ยมเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเก็บไว้ตีคนเดียว <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็เดี๋ยวใน part หน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการ craft ตำรา skill แล้วก็การ craft เสื้อเกราะต่างๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปฟาร์มของก่อนนะครับผมของมันยังไม่ครบนะเฮ้ยเรียกได้ว่าของค่อนข้างที่จะหายากอยู่นะแต่ว่าก็ต้องพยายามครับผมโอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับผมถ้าคิดจะเติมเงินเกมแล้วก็ให้นึกถึงทาง CodaShop นะครับผมเพราะว่าแสนสะดวกปลอดภัยและมีช่องทางมากมายให้เลือกชำระไม่จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิต CodaShop เติมง่ายปลอดภัยและมีช่องทางมากมายให้คุณได้เลือก